สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นฮั่งเส็งเช้านะครับ วันพุธพฤหัสที่พฤหัสที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับเมื่อวานฮั่งเส็งปิดบ่าย แปดสิบสี่ เช้าเปิด ศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดสาม หุ้นบวกเปิด สิบ แต้มล่าง และทันดึงเด่นนะครับ เช้านี้นะครับไม่มาไม่มาเช้าตามบ่ายนะครับ ใครดูหุ้นจีนมาแล้วก็ถ้าไม่มาเช้าก็ตามบ่ายนะครับเอ่อหุ้นฮั่งเส็งเหมือนกันก็ลงรอบเดียว ถ้ามาเช้าก็หยุดนะครับ เด่นนะครับ เก้าห้า ครับ สี่เก้า นะครับ หนึ่งเก้า แล้วก็ แปดเก้า จับคู่นะครับหุ้นบวก สี่เก้า มากับ หกห้า หนึ่งเก้า มากับ สามห้า แล้วก็ แปดเก้า นี่มากับ ศูนย์ห้า นะครับผม หลักร้อยได้ หก นะ ชุดเต็มใส่ไปนะครับ หกสี่เก้า หกหนึ่งเก้า หกแปดเก้า นะครับ หกหกห้า หกสามห้า หกศูนย์ห้า นะครับ เน้นไปที่ เก้า ครับ เน้นชุด เก้า ก็หกสี่เก้า หกหนึ่งเก้า หกแปดเก้า นะครับสำหรับหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้า ไม่มาเช้าตามบ่ายครับ ขอให้โชคดีครับ